หน่อยแค่นี้หน่อยโมนาก็รู้สึกผิดเลยไอ้ ขอโทษมากนะ ขอโทษมากนะ family แต่ละวันมีแต่ละสิ่งเกิดขึ้น จริงๆเลย ถ้าพรุ่งนี้กำลังมามีคนเยอะต้องให้โมนาลงเพลงนะเพราะฉะนั้น โมนารู้วันนี้มีคนเยอะๆเพราะฉะนั้นเขาทั้งหมดคุณอยากรู้ เมื่อขึ้นเมื่อวันนี้เกิดอะไรขึ้นอย่าลงอย่าฟังโมนา พูดเกี่ยวกับเขาก็เลยมีคนเยอะๆถ้า how about โมนาทั้งหมด อืมฮักชาเย็นฮะ ฮักจีนี่ฮะอาจุมา ทั้งหมดฮักแล้วนะโมนากลัวมากเลย โมนากลัวมากแต่โมนาก็ไป นะโอเค โมนารู้โมนาตัวนี้ไม่ชื่อดังเลยแต่โมนาสู้ๆเวลามีคนมามาดูโมนาอยากเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือไลฟ์ใช่ไหมคือ TikTok ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็มีคนเยอะไปดูโมนา โมนาจะ ใช้โอกาสดีๆเวลาคนเยอะโมนาอ่า ลงเพลงดีๆอันอย่างนี้จะมี follower เยอะขึ้น โอเค อันไม่ทำสิ่ง complicated ทำสิ่งสู้ๆได้ค่ะ สุดท้ายนะวันนี้ก็ไม่มีแรงจริงๆขอบคุณมากๆเลยไม่รู้ว่าวันนี้มีเพื่อนใหม่หรือเปล่า ถ้าวันนี้มีเพื่อนใหม่อินอินดีที่ได้รู้จักค่ะโมนา ไลฟ์สามสิบสามวันแล้ว ตัวนี้มี family หนึ่งล้านคน ถ้าเธออยากเป็น family กันใช้เวลากับโมนานะอินดีมากเลยโมนาจะสู้สู้ บอกถ้าโมนาอาจจะคุยกันกับเธอแต่ละคน ไม่ได้แต่โมนาคุยกันกับเพื่อนเพื่อน คุยกันกับใคร ก็เหมือนกันคุยกันกับเธอนะ เพราะฉะนั้นโมนาคิด ยังไง อาจจะตัวนี้คุยกันกับเหตุผลเอาเหตุผลสู้ๆตัวเองแต่ Family เองก็ฟังด้วยกันนะเพราะฉะนั้นโมนาคุยกันในห้องนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คุยกันกับทั้งหมดคุณ บางทีอ่า Ghost Rider อย่างนี้อย่างนี้เขาเขาอย่างนี้อย่างนี้ พูดเล่นอะไรก็เหมือนกันพูดเล่นกับ Ghost Rider ก็ให้ทั้งหมด Family ฟัง คุยกันกับเหตุผลให้ energy เหตุผลก็ให้ทั้งหมด Family ฟังนะเหมือนกันนะโอเค วันนี้แค่นี้นะไม่โอทีนิดหน่อยแล้ว ใช่ อดีตไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ โมนาตึงเต้งเมื่อวานนี้ก็เสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ตึงเต้งก็เสร็จแล้ว อนาคตยังไม่ถึง ก็ยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นตัวนี้ worry ก็ไม่ไม่มีอะไรวิธี แค่ทำวันนี้นะ วันนี้มีความสุขไหม วันนี้มีความสุขไหม ในชีวิตทำอะไรสิ่งก็เหมือนกันอย่างนี้นะโมนาอาจจะไม่ใช่เป็นครูอะไรก็ถูกต้องถูกต้องแต่โมนารู้สึกอย่างนี้มีความสุข เยอะกว่า โอเค จำได้นะในห้องนี้โมนาคุยกันเกี่ยวกับอะไรก็คือเชียร์ โมนาไม่ใช่เป็นครูไม่ใช่เก่งมากๆถ้าเธอรู้สึกโมนาพูดอย่างนี้ถูกต้อง ฟังอย่างนี้มีแรงทำสิ่งเยอะๆจะฟังถ้าเธอรู้สึกโมนาทำไม่ถูกพูดไม่ถูกเอาไม่ฟังทำทำ เอ่อทำเอินได้ค่ะโอเคเป็นเพื่อนกันบางทีพูดผิดก็หวังว่า Family รู้โมนานะ ขอบคุณมากๆวันนี้โมนาก็สนุก ขอบคุณมากๆทั้งหมด Family หวังว่าเธอวันนี้มีความสุขกับโมนานะ ขอบคุณทั้งหมด เอ็ม วี พี กล่องสุดท้าย Ava Mommy Manida Little Night Team Baby Little Night I never see you before เอ็ม ที พี Home Ghost Rider พี บี พี Mesna Tanisha ทุกทุกถามมัจรู Blue Whale ขอบคุณมากปอบมูให้ทั้งหมด เอ็ม วี พี Family โมนาไม่รู้ Family ของคุณเอ็นยังไงแต่โมนารู้สึกภูมิใจ Family ของโมนา ของโมนาใจดีมาก positive มากๆถามหมดสู้ๆด้วยกันได้ไหมถ้าสู้ๆตัวเองคนเดียวจะรู้สึกเหงามาก สู้ๆทุกคนนะแล้วก็เวลาทำงานเหนื่อยแล้วไปเจอโมนาอย่างนี้ เขาหมดสู้ๆด้วยกันก็เลยรู้สึกไม่เหงา อะไรก็เหมือนกันนะ กับ Family ก็สู้ๆต้องดูแล Family นะทำงานก็สู้ๆทำงานนะ โอเคสุขภาพต้องสู้ๆนะเพราะฉะนั้น อืมสุขภาพต้องดีนะ โอเคพรุ่งนี้ทำงานสู้ๆ Family โมนารักเธอ หวังว่าเธอเข้าใจนะ ขอบคุณที่วันนี้ ชอบ number เก้า number เก้าขอบคุณมากๆครับ number เก้า Thank you. ไปนะโมนาเหนื่อยนี่เหนื่อยแล้วอ่ะมันมีมันจะมีมีแรงมีเสียงวันนี้ไม่กินเรปปูนะ พิง พิงอะไร พิงอะไร copy พิงทั้งหมด copy พิงให้โมนารู้ใครพิง พรุ่งนี้ไลฟ์ใช่พรุ่งนี้ไลฟ์ โมนาอยากไลฟ์ทุกวันอยากอีกสิบเก้าวันแล้วอยากไลฟ์ทุกวัน ถ้าอะไรเกิดขึ้นโมนาจะให้ family เข้าใจ วิดีโอเหรอ โอเค โอเคความ message เหรอความพูดอะไรเนี่ย You really great attitude. I always say whatever will be will be. เอ่อแต่ whatever whatever will be what will be will be ไม่ใช่ไม่ทำงานนะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษมีมีหนึ่งประโยคคือ what will be will be ไม่โมนาคิดว่าอันนี้มีหนึ่ง อีกสู้สู้ สู้สู้ใช้ทั้งหมด energy แต่ what will be will be. We don't care about the result, we care about the process. You know, it's all about the journey. เอ่อเพราะฉะนั้นตัวอย่างเช่นโมนาอยากมี follower หนึ่งล้าน ในชีวิตโมนาอาจจะไม่มีโอกาสมีหนึ่งล้าน หนึ่งล้านสำคัญไหมสำคัญอันนี้คือเป้าหมายเป้าหมายสำคัญมากเลยแต่สำคัญกว่าเป้าหมายคืออะไร The journey. เวลาเธอทำ อยากเข้าไกลๆเป้าหมาย journey เวลาทำสำคัญกว่าค่ะ So enjoy the journey, okay? If we can get it, we get it. If we don't get it, we enjoy the journey, okay? โมนาคิดอย่างนี้ ถ้าชนะได้ชนะถ้าแพ้ ถ้าชนะได้ชนะนะเหมือนกัน พี เค เลยชนะได้ ให้ทำ energy ชนะ ถ้าชนะจริงๆไม่ได้แล้ว ก็ปวดตัวเองเข้าใจ ทำอย่างนี้ก็เก่งแล้ว โอเคไม่ใช่พูดตัวนี้อะไรก็ไม่สู้สู้ อันนี้คือว่า will be will be ไม่ใช่ละสู้สู้แล้วก็พูดอย่างนี้ถูกต้อง Bye bye เจอกันพรุ่งนี้ I love you, you love me, we fall in love. ตัวพรุ่งนี้ family ปาหวังนะ กับเฟมกับคุยกับกับใครปาหวังนะ ขอบคุณเชียร์หรอ family ขอบคุณโมนา family เจอกันใหม่ไปดงเลยเหนื่อย เหนื่อย ไปนะ It's all about the journey. พรุ่งนี้กินอาหารอร่อยโมนาคิดถึงเธอนะถ้ามันต้องมาถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลา อีกสิบเก้าวันแล้ว I love you.
จริงๆรักนะ ชาลีก็รู้โมนารัก Family อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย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  ไปจริงๆแล้ว ไป <laughs> เจอกันใหม่ เจอกันใหม่